ค่ะกับเรียนท่านผู้ใหญ่เสาจอมหงคุณพ่อพ่อใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด พร้อมด้วยท่านผู้ช่วย
เอ้า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด
ขึ้นไทยจั่งใดวะ
ท่านผอ.โรงเรียนคำครั่งท่านปลัดท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
แน่
ท่านผู้นำชุมชน
แน่
ทุกคณะ
เอว
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
เฮ้ย
สาวนางรำและกับพี่น้อง ผู้มาร่วมงานทุกท่านนะคะ หักแพงแบ่งปันค่ะในเรื่องของการจัดงานในเมื่อนี้ก็คือ อยากให้พี่น้อง มีความเข้าใจมีความสามัคคีมีความหักความแพงมีความ บริจาค ทรัพย์สินที่มีเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเพื่อพัฒนา พัฒนาทั้งนี้และทั้งนั้นก็บ่ได้ว่าอาศัยงบประมาณจากทางราชการนะคะซึ่งพวกเข้าพี่น้องประชาชนในตำบลคำครั่งก็สามารถที่จะ บริจาค เงินทองบริจาคน้ำใจเพื่อช่วยเหลือตัวเองในสังคมให้อยู่รอด อย่างมีคุณภาพนะคะซึ่งลานตากข้าวคุณพ่อเสาจอมหงคุณพ่อพยาบาลหมู่ที่เจ็ดของเฮาเพิ่นก็ได้ผ้าเฮ็ดผ้าถ้ำมาเนาะค่ะ ก็ได้ได้สานต่อกันซึ่งร่วมเมื่อร่วมใจกันนะคะระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลคำครั่งพร้อมด้วยทีมงานท่านรองท่านเลขาแล้วก็ดิฉันนางทัศนีศรีดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำครั่งก็เลยเล็งเห็นความสำคัญที่เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างมา เพิ่นถือว่าเป็นบุคคลที่ มีความรู้ความสามารถแล้วก็ลึกๆของเพิ่นคือเพิ่นเป็นนักพัฒนาอีหลีค่ะคุณพ่อเสาจอมหงซึ่งดิฉันก็ถือว่าเป็นน้องสาวของเพิ่นคนหนึ่งเนาะค่ะ ก็ต้องทำตามเจตนารมณ์ของอ้ายอ้ายผ้าเฮ็ดอ้ายผ้าพัฒนา น้องเป็นผู้ยิ่งก็พัฒนาได้คือกันค่ะซึ่ง ลานตากข้าวในตรงนี้กำลังจะเต็มนะคะก็เป็น ยังอยู่ส่วนหนึ่งเนาะค่ะนี่เป็นปลาหญ้าเอาเนาะอยู่นี่ค่ะก็จะต้องทำไปทุกปีทำไปให้ ให้พี่น้องเขาได้ใส่ประโยชน์ซึ่งการใส่ประโยชน์ในส่วนนี้ก็คือ การตากข้าวนะคะทำหน้าเสร็จกับมาตากข้าวร่วมกันมวนเนี่ยค่ะซึ่งมองเห็นแล้วความสำคัญคือ ข่อยก็ซอยเจ้าเจ้าก็ซอยข่อยนะคะในการ ตากข้าวกับม้วนคือกันยามมื้อคืนกับกันมานอนเฝ้านี่แหละคือ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างความสามัคคีที่สร้างความ ปองดองกันเกิดขึ้นในชุมชนของเฮาบ่ว่าจะเป็นทั้งหมู่ผู้นำชุมชนหมู่ที่สองหมู่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่เจ็ด เฮาร่วมมือร่วมใจกันทั้งสิบหมู่บ้านนี่แหละค่ะก็ขอขอบคุณท่านผู้นำที่พร้อมทีมงานนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานของมื้อนี้เพราะว่าทุกคนจะทำผู้เดียวบ่ได้นอกจากการทำงานเป็นทีมนอกจากการทำงานเพื่อ ให้สำเร็จลุล่วงไปก็ต้องเป็นทีมนะคะขอขอขอบคุณผู้นำชุมชนขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่มื้อเช้านี่เพิ่นก็ได้มาห่อข้าวต้มนะคะซึ่งมื้ออื่นเช้านี่ก็จะเป็นการตักบาตรก็ถือว่าโครงการหรือว่ากิจกรรมของเฮาก็แล้วเสร็จในมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะก็ขอเชิญพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาร่วมทำบุญตักบาตรในมื้ออื่นเช้านำเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้ก็ประทับใจหลายเนาะค่ะเห็นพี่น้องมาเห็นพี่น้องมาแบบหลายนะคะงบประมาณที่ได้ก็ถือว่าทางผู้จัดก็จะได้เพิ่นก็จะเอาไปทำประโยชน์ให้สูงสุดนะคะซึ่งถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะอีกส่วนหนึ่งคือ ชุมชนเฮาก็ต้องช่วยเหลือกันคือทางโรงเรียนนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์ไปในตัวเนาะค่ะทางโรงเรียนตอนนี้เพิ่นก็ได้จัด ได้จัด ตอนปีใหม่นะคะจัดผ้าป่าตอนปีใหม่เพิ่นก็ได้งบประมาณไปเป็นสี่แสนกว่านะคะซึ่งเพิ่นก็ให้สร้างทางองค์การบริหารส่วนตำบลคำครั่งมาประเมินมา ในการจัดสร้าง อาคารให้น้องๆเขาได้กินข้าวแต่คาดว่าจะบ่แล้วเสร็จนะคะบ่แล้วเสร็จเดี๋ยวจะร่วมด้วยช่วยกันเองเนาะค่ะกับทางโรงเรียนเอาทุกปีคอยมวลเป็นบุญน้อยๆเนาะค่ะบุญน้อยๆแต่ว่ามวลเป็นน้ำกันนะคะโอ้ยมื้อนี้จะเป็นดีใจค่ะก็ขอบคุณมื้อนี้สร้างภาพสร้างภาพจาก เดชอุดมแม่นเมืองอุบลนะคะเป็นเพื่อนกันกับนายกเองค่ะเพิ่นก็ได้มาซอยการซอยงานนะคะก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณท่าน สร้างภาพแม่นเมืองอุบลด้วยใจจริงนะคะเพิ่นมาซอยเซียวเพิ่นเพิ่นมีเซียวเป็นนายกนายกก็มีเซียวเป็นสร้างภาพเนาะค่ะ ไอ้หนุ่มรูปหล่อแห่งเมืองเดชของเฮาเนาะค่ะขอขอบคุณหลายๆที่ได้มาซอยกันในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณทางทีมงานไฟฟ้าเดชอุดมนะคะก็อยากเชิญเพิ่นขึ้นมาปราศัยอยู่ด้วยค่ะขึ้นมาพบปะพี่น้องในจักหน่อยนะคะ หัวหน้าไฟฟ้าเดชอุดมค่ะ
ก่อนอื่น กราบเรียนท่าน ในฐานะนายกนะครับเนาะท่านผู้นำชุมชนนะครับท่าน ผู้บริหารทุกท่านนะครับท่านพระผู้ใหญ่นะครับ นะครับก็ยินดีครับยินดีครับไฟฟ้านะครับก็ สว่างทั่วอาทิตย์นะครับสร้างเศรษฐกิจทั่วไทยอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บ้านใดซอยใดนะครับเสาบ่ฮอดจอดบ่ถึงนะครับ ก็แจ้งทั้งท่านนายกนะครับทั้งไฟฟ้านะครับก็ไปประสานงานกันนะครับ งบประมาณนะครับไฟฟ้าก็มีให้อยู่แล้วนะครับเนาะ หลายๆซอยที่ทางท่านนายกเพิ่นไปประสานงานนะครับก็ ประสบผลสำเร็จนะครับ บางซอยนะครับสู่รบกันมากห้าปีสิบปีนะครับกะมาในยุคของท่านนะครับยุคของท่านก็ บ่มีเจ้าภาพนะครับบ่มีเจ้าภาพโดยคำคังครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ รอยต่อครับระหว่างเทศบาลกุดปะท้ายนะครับแล้วก็เทศบาลโพนงามนะครับแล้วก็คำคังนะครับสู้รบกันมาหลายปีสุดท้ายก็มา จบใน รัฐบาลของท่านนายกทัศนีนะขอเสียงปรบมือนะครับ
ในรอบนี้เขามาคำคังก็มีความตั้งใจนะครับสีมาซอยท่านนายกทัศนีศรีดา พัฒนาตำบลคำคังของเฮาให้เจริญรุ่งเรือง ในยุคที่พ่อแม่พี่น้อง ต้องการความหักความสามัคคีก็ฝากกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พลังของชาวตำบลคำคังเท่านั้นครับที่จะสามารถสร้างบ้านแปลงเมืองเฮาได้ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำซอยกันสร้างบ่มีอหยังสิยึดยั้งความต้องการของเฮาได้หากเฮามีเป้าหมายเดียวกันว่าอยากจะเห็นคำคังเฮาเจริญรุ่งเรืองแต่นายกนี่ก็ถือว่าท่านนายกทัศนีศรีดา เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เพิ่นไปหาผมหลายรอบเลยครับ มาอยู่น้ำแหน่มาอยู่น้ำแหน่มาซอยเห็ดแหน่ ก็เลยตัดสินใจมาอยู่น้ำเพิ่นกะมากะบ่ผิดหวังนะครับ ท่านมีความมุ่งมั่นที่จะซอยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ผมก็เห็นนายกผู้เดียวนี่ล่ะ มีงานมีการอยู่ในครัวพุ่นเนี่ยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟในเฮ็ดกับเขาวอยู่หมองอื่นยากนะครับ เพิ่นโหลดโอ้ยยางมากมาดขึ้นยังนี่ มีนายกทัศนีเฮานี่ล่ะที่อยู่กับพ่อแม่พี่น้องก็ฝากไว้นะครับ ในอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ อยากให้เห็นคำคังเจริญรุ่งเรืองก็ฝากท่านนายกทัศนีศรีดา ผมในฐานะของข้าราชการประจำก็สีซอยเฮ็ดซอยถ้ำซอยเฮ็ดให้กับพ่อแม่พี่น้องจนเต็มกำลังความสามารถนะครับ
ท่านนายกนะครับ ผมกสิบ่เว้าโดนนะครับ เพราะว่า เว้าอยู่โรงเรียนก็เว้าโดนหลายแล้วนะครับมื้อนี้ก็ประชุมครูมาก็เว้าเบิดมื้อนะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่นายกนะครับที่ไปซอยงานโรงเรียนบ้านคำคังแล้วก็ถ้าโรงเรียนมีหยังที่สิพ่อซอยคุณแม่ได้โรงเรียนก็เต็มใจสิซอยครับทั้งคณะครูทั้งบุคลากรโรงเรียนคำคังนักเรียนนะครับที่พ่อซอยคุณแม่ได้ก็ซอยทุกงาน
ขอโทษอย่าโกรธกัน ฝากสัมพันธ์ รวมชีวิต ฝากดวงใจ ให้น้องนวลนางบ้านนาฉันจรร่อนเรมาโอ้แก้วตารำรักสักที เหนื่อยเพียงไหน มันใจไม่นายเมื่อนี้ฝากใจซื้อจงรักภักดีให้ตัวพี่ ที่ช่วยทำนา
ตามหาอายผัวงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น นาย สอบหาคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่แต่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจะตายบ่เห็นนายมาบ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหา บ่พอเสียใจหลายเด้จนว่าอยากเสนักแตนจอรอหากบ่อยากเห็นมันมาพออายมารอไอ้น้อง อยู่หน้าเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างดึงดึง อดิงดึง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  เออมาเห็นไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วพอใจแล้วให้พ่อเศร้าเห็นแต่เราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเตอสัญญากันเจอเขาหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องน้ำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น สอบหาคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่แต่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนตายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่ เสียใจหลายเด้จนว่าอยากเต้นกะเต้นจอรอหากบ่อยากเห็นมันมาพอ มารอไผน้อ อยู่หน้าเต็งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้าง ตัวเลือกไอ้มีผู้แล้ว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 หัวใจแผ่วไปบ่เศร้าแต่เราขอมาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ห่างเป็นดึงตกตะลึงน้องมายืนเออสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็น
นางรำมีแต่ผู้ละสิบห้าบ่แม่น
ยุควันตาน้องพี่นา